มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน Facebook เปิดตัว Facebook Shop ค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Facebook เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม เพจ Workpoint News ได้โพสต์ข้อความระบุนะคะว่า CEO Facebook Mark Zuckerberg แถลงเปิดตัว Facebook Shop ค่ะ ช่องทางขายสินค้าที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่ายนะคะ ต่อการค้าขาย โดยตรงเลยค่ะ ผ่านทาง Facebook แล้วก็ Instagram Facebook Shop จะเป็นบริการฟรีนะคะ โดยในเบื้องต้นจะเปิดให้ค้าขายสินค้าได้ บนหน้าเพจ Facebook ของตนเอง แล้วก็หน้าโปรไฟล์และสตอรี่ของ Instagram ค่ะ โดยลำดับต่อจากนี้จะเปิดให้มีการค้าขาย ทางช่องทางแชท ทั้ง WhatsApp Facebook Messenger และ Direct Message ค่ะ ใน Instagram นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถแท็กสินค้าระหว่างการทำการไลฟ์บนหน้าจอรายการสดๆ และเข้าไปที่หน้าเมนูเลือกสินค้าได้อีกด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Facebook เองอนุญาตให้ลิสต์สินค้าไว้ที่หน้า Facebook แล้วก็ Instagram และ Facebook Shop นี้นะคะ จะมีฟังก์ชันเสริมช่วยให้ผู้ขายอัปโหลดแคตตาล็อกขึ้นไปได้ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะใช้ได้กับทุกแอปพลิเคชันของ Facebook ค่ะ แน่นอนว่าการออกแบบฟังก์ชันแบบนี้จะทำให้ยอดขายสูงขึ้น ซักเคอร์เบิร์กเองกล่าวระหว่างแถลงผ่านทาง Facebook Live ค่ะ Facebook Shop นะคะ เปิดตัวท่ามกลางวิกฤตโควิด ซึ่งซักเคอร์เบิร์กเองบอกว่าเขามีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาฟังก์ชันนี้ ในเบื้องต้น และ Facebook ที่หวังให้มันเข้ามาช่วยพัฒนาชีวิตของผู้ค้าได้ค่ะ หลังจากที่ได้คิดแคมเปญที่ใช้งบกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ในการสนับสนุนธุรกิจรายย่อยมาแล้วก่อนหน้านี้ ธุรกิจขนาดเล็กถือเป็นผู้ใช้คนสำคัญของ Facebook นะคะ โดยแม้ว่า Facebook Shop นั้นจะฟรีค่ะ แต่คาดกันว่านะคะ มันจะช่วยให้คนที่ใช้ Facebook นั้นใช้กันมากขึ้น และทำให้ Facebook นั้นทำเงินได้มากขึ้นในท้ายที่สุด ในระยะยาวนะคะ ร้านค้าต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้เราขายโฆษณาได้มากขึ้น ซักเคอร์เบิร์กกล่าวนะคะ ก่อนที่จะอธิบายเสริมช่องทางการทำเงินหลักของเราก็คือโฆษณา ดังนั้นนะคะ เราเองเลือกที่จะไม่เก็บเงินร้านค้า แต่ว่าเรารู้ว่าร้านค้าเหล่านี้เป็นผู้เล่นสำคัญของธุรกิจ และสุดท้ายเงินโฆษณาก็จะเข้าหาเราอยู่ดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากการสำรวจเบื้องต้นลูกค้าอาจจะยังคงต้องเข้าไปซื้อสินค้า ที่หน้าเว็บไซต์ของแบรนด์นั้นๆนะคะ โดยมี Facebook เป็นเหมือนหน้าร้านแล้วก็แคตตาล็อก Facebook Shop ค่ะ Facebook Shop นะคะ จะเปิดให้บริการในวันอังคารนี้ตามเวลาที่สหรัฐ และจะเปิดให้ใช้ทั่วโลกในช่วงเวลา 2-3 เดือนข้างหน้านะคะ ขอขอบคุณ Workpoint News และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ